ครับตอนนี้ก็ เดินทางออกมาครึ่งทางแล้วนะครับ ก็ใกล้จะถึงมหาลัยราชภัฏสกลนครแล้วนะฮะจุดมุ่งหมายของเรานะครับ นี่ก็ตอนนี้รถก็วิ่ง สบายๆนะครับมันช่วงสายแล้วนะฮะก็แล้วมีนัดกี่โมงนะครับนุกกี้
เที่ยงครึ่ง
ตอนเที่ยงนะครับเที่ยงครึ่ง ก็เผื่อรอคิวสงสัยน้องนุก วันนี้เราจะได้กินข้าวตอนบ่ายเนี่ยเลยนะครับข้าวเที่ยงน่าจะเป็นข้าวบ่ายนะครับ เพราะว่า รอบก่อนขนาดมารอยังหิวข้าวกันนะครับ รอบก่อนกว่านุกจะออกมาเนี่ยจนได้เหมา
โอ้ย
ซาลาเปา
พี่ๆหนูจะบอกว่าคือนางก็แบบ คือซื่อมากคือก็รอหนูรอหนูคือก็มีร้านไอ้ซาลาเปาร้านขนมอะไรนะคือร้านค้าเขามาเยอะมาก เพื่อนก็ไม่กินรอเรานะคะ
ครับ
แล้วก็หิว
แล้วก็หิวครับ
วันนี้ต้อง standby กินรอเลยนะ
วันนี้จะนั่งกินรอครับ
โอเค
เดี๋ยวอาจจะไลฟ์สดอยู่ในรถรอนะครับ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวเสร็จภารกิจก่อนเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวอุทยานบัวที่มอเกษตรนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ชมบรรยากาศสวนบัวกันอุทยานบัวนะครับมีพญานาคเผือกด้วยนะครับ FC ท่านไหนที่อยากชมนะฮะเดี๋ยวรอดูใน EP ต่อไปนะฮะ โอเคนะเดี๋ยวเรามุกเดินทางกันต่อนะครับ สวัสดีครับแอดนุกกี้ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับอยู่กับช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับวันนี้แอดอดิศรกับแอดนุกกี้เรามาทำอะไรครับ
วันนี้หนูมาฉีดวัคซีนเข็มที่2ค่ะ
ครับนี่ เป็นยังไงบ้างครับ นอนหลับเพียงพอไหมครับ
รู้สึกว่า เดี๋ยวเกริ่นก่อนเลยก็คือ ตอนแรกนะก็คือ เข็มแรกนะยังไม่มีความรู้สึกเท่านี้นะ เพราะว่าเข็มแรกเรามีการ
ครับ
เราลงทะเบียนไว้แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าคือเรายังไม่ทราบว่าเราจะได้ฉีดวันไหนต้องรอแบบเจ้าหน้าที่แบบโทรมาแจ้งเรา แล้ว
อืม
ยังไม่ถึง3วันเลยค่ะ อยู่ดีๆก็พี่ชายก็โทรมาหาแอดนุกนะคะ
อืม
บอกว่าแอดนุก น้องนุกรีบไปฉีดวัคซีน ก่อนเที่ยงนะ
ครับ
ฮะคือแบบเราก็แบบตกใจคือแบบปุบปับเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ อยู่ดีก็ต้องรีบต้องได้ไปฉีดวัคซีนเข็มแรก คือบอกตอนเช้าหนูก็ต้องรีบไปฉีดวัคซีนก่อนเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ในเข็มแรกคือไม่ได้แบบนอนพักผ่อนเพียงพอหรือว่าดื่มน้ำหรือว่าแบบเตรียมพร้อมอะไรเกี่ยวกับร่างกายเลยนะคะ ก็ ถือได้ว่าเข็มแรกคือผ่านไปด้วยดี เพราะว่ามันเราก็ กินอิ่มนอนหลับ ทานกับข้าวก็อร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอมาเข็มที่2ก็คือค่อนข้างที่จะเป็นกังวลนิดนึงนะคะ ที่สำคัญคือนอนไม่หลับเลยนะคะ เพิ่งจะมาหลับตอนค่อนแจ้งนี้ค่ะ
ขนาด แอดอดิศรบอกให้รีบนอนนะครับ ปกตินอนตอนไหนครับ
ปกติก็นอนดึกอยู่แล้วนอนเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ แต่เมื่อคืนได้นอนไหมครับ นอนตอนไหนครับ
นอนหลับสนิทตอนจะเช้าแล้ว
โอ้
แล้วบวกกับวันนี้คือรู้สึกว่าแบบตื่นเต้นมาก
เป็น ก็วันนี้มีคิวตอน เที่ยงเนาะ นะแต่ว่าก็จะต้อง ไปเลยก็ได้ เพราะว่า ตรงนี้เขาก็ใครมาก็เข้าระบบได้เลยนะครับ ก็ตรงนี้เป็นศูนย์ที่ราชภัฏสกลนครนะฮะเป็นกำลังใจให้แอดนุกกี้นะ เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตตอนที่นุกกี้กลับลงมานะครับ เพราะว่ากว่าจะไปต่อคิวนะครับ ถ้าเกิดวันนี้คนน้อยนะฮะก็จะได้ฉีดเร็วแล้วก็ ต้องฉีดแล้วก็ต้องนั่งรอดูอาการอีกเขาไม่ได้ปล่อยมาทันทีนะฮะก็เป็นกำลังใจให้นุกกี้นะครับอ่ะ นะครับ สู้ๆนะครับสู้ๆอ่ะเดี๋ยวอดิศรก็จะรออยู่นี่นะครับ กลับมาพบกับอดิศรแฟมิลี่กับนุกกี้แฟมิลี่นะครับ แทนแทนแทนเป็นยังไงบ้างไปฉีดวัคซีน โชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่นะครับ ฉีดวัคซีนเข็ม2นะครับ มีใบรับรองเรียบร้อยนะครับไม่ให้ดูนะกระดาษแบบนี้แหละนะครับ อ่ะแล้วเป็นยังไงบ้างใช้เวลานานไหม
ก็ไม่นานเท่าไหร่อะค่ะ ก็คือมันจะนานในช่วงของ ขั้นตอนต่างๆ ก็คือ ของแอดชัยก็จะต่างจากของนุกก็คือ ยื่นปุ๊บก็รอคิวฉีด
ครับ
แต่สำหรับนุกนี่คือ เข็มแรกมีขั้นตอนอย่างไรแบบคัดกรอง
ครับ
อุณหภูมิแล้วก็ทำเอกสารก็คือจะอยู่ในที่หอประชุม2
ครับ
ก็คือเข็มแรกทำอย่างไรเข็ม2ก็ต้องทำตามใหม่ทั้งหมด
อืม
คือมันจะไปนานในช่วงของการแบบว่าทำเอกสารแล้วก็วัดความดันอยู่ตรงหอนั้นค่ะ
ครับ
ก็คือจะใช้เวลาแบบ ประมาณนึง
ครับ
หลังจากเสร็จในขั้นตอน ของหอประชุม1แล้วนะคะ ก็จะ ได้ลำดับคิวแล้วก็จะขึ้นไปด้านบนค่ะไปฉีด
ครับ
ก็คือวันนี้ทุกคนที่มาในบริเวณหรือว่าสถานที่ตรงนี้นะคะ ก็คือจะฉีดเข็ม2ทั้งหมดเลยค่ะ ก็คือจะไม่มีเข็ม1วันนี้คือทุกคนมาฉีดเข็ม2ทั้งหมดเลยที่มา
อืม อืม
แล้วก็ ด้านบนคือตอนแรกเรามองอย่างเงี้ยก็คืออาจจะไม่เยอะมากแต่พอไปแบบอยู่ในหอสองหรือว่าอยู่ด้านบนก็คือ
อืม
ก็คนเยอะนะก็เยอะประมาณนึงแบบ200กว่าคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็อยู่ตามจุด
ครับ
แต่ดีหน่อยที่ว่าตรงนี้ก็คือพื้นที่เขาแบบกว้างแล้วก็อำนวยความสะดวกได้ดีค่ะ
อืมเป็นไง
ก็ ขึ้นไปด้านบน
เจ็บไหม
ตื่นเต้นมากแต่ว่าพยาบาลตอนที่วัดความดันพยาบาลบอกหนูว่า หัวใจเต้นเร็วนะคะ
อืม
ก็เลยบอกว่าหนูตื่นเต้นนะคะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นจริงๆค่ะพอไปฉีดนะคะจะบอกว่า เจ็บค่ะเจ็บตั้งแต่หมอแบบแทงเข็มเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
อืมเป็นคนที่ไม่ชอบเข็มอยู่ด้วยนะครับ
ฉีดปุ๊บ ฉีดปุ๊บคือแบบรู้สึกมีอาการแบบปวดเลยค่ะแบบ
อืม
เจ็บเลย ต่างจากเข็มแรกแต่ว่าตอนนี้ก็ยังแบบหลั่นล้า
นี่
alert ได้ตามปกติ
ต้องรอดูอาการนะครับ 48 ชั่วโมงนะครับ
เดี๋ยวคงจะแบบ เดี๋ยวต้องรอดูเนาะว่าคืนนี้แอดจะมีแบบอาการยังไงแบบไหน
อืม อ่ะเดี๋ยวเราจะมูฟไป กินกาแฟ
เออเขาไม่ให้ทานชาไม่ใช่หรอ
อ๋อเขาไม่ให้ทานเหรอโอ้ยอดอด
ใช่ไหมคะพี่
ถ้างั้นเราก็ต้อง ใช่ไหมครับ FC ช่วยตอบหน่อยนะครับว่า หลังจากที่ฉีดวัคซีนแล้วห้ามทาน
ชากาแฟ
ชากาแฟใช่ไหม ถ้างั้นเราก็งดเนาะนะครับงดเดี๋ยวพาแอนนุกี้ไปหาข้าวกิน
กินส้มตำได้ไหม
อาจจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหรือส้มตำนะฮะเดี๋ยวรอดูก่อนไม่รู้เหมือนกันว่าทานได้หรือเปล่านะ ส้มตำทานได้หรือเปล่าครับ FC คอมเมนต์ให้หน่อยนะฮะ
ก็เสร็จแล้วนะคะนี่
ถ้าไม่ได้เราก็จะไปกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ตรงนี้คือแบบเขียวมาก
อันนี้เป็นบริเวณพื้นที่ของมหาวิทยาลัยนะครับ
คือพอคือแบบเราไม่ได้เข้ามาในมหาลัยนานแล้ว แล้วแบบ นึกถึงแบบเมื่อไหร่เราจะได้รับปริญญาแอด
แอดนุกกี้เนี่ยรอรับปริญญาบัตรอยู่นะครับเพราะว่าจบแล้วก็ ยังไม่ได้รับเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรก็เดี๋ยวรอว่าจะได้รับปีหน้า น่าจะปีหน้าแหละนะครับเพราะว่าปกติจะรับเดือนไหนนะ
พฤศจิกา
พฤศจิกานะครับอ่ะเดี๋ยวรอดูนะว่าแอดนุกกี้จะได้รับปริญญาบัตรหรือเปล่านะฮะตอนนี้จบมา2 ปีละนะครับก็รอรับอยู่อ่ะเดี๋ยวเราไปทานข้าวนะครับก็เดี๋ยว move ไปที่ร้านทานข้าวนะฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราด้วยนะครับช่องอดิศรแฟมิลี่ช่องนุกกี้แฟมิลี่ครับลาไปก่อนสวัสดีครับ